เฮ้อนี่สินะ ชีวิตในเมืองแสนวุ่นวาย ไหนฉันนั่งพักดูสิ อืม น่าจะมีอะไรดีๆที่ฉันทำบ้างนะนะ เอ อืม เฮ้ย นี่มันประกาศขายเกาะส่วนตัวนี่นา ราคาแค่ห้าบาท เฮ้ย ฉันซื้อไว้ดีกว่า เอาล่ะ ตอนนี้ฉันก็เป็นเจ้าของเกาะส่วนตัวแล้ว ไหนๆก็ไหนๆนะทุกคน เดี๋ยวเราไปที่เกาะส่วนตัวของเรากันเลยดีกว่า ฉันจะขี่ม้าไปที่เกาะส่วนตัวของฉัน เพราะว่าเกาะส่วนตัวของฉันอะมันค่อนข้างไกลเลยทีเดียว ฉันจะขี่ม้าไปนะนะ ไปเลยสีหมอก เราไปที่เกาะส่วนตัวกัน เราจะบริหารเกาะนั้นให้ยิ่งใหญ่ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ soomnyvivii วู้ฮู้วันนี้นะคะเราจะมาอยู่ในการเอ่อติดเกาะ ติดเกาะกันค่ะทุกคน แต่ว่าการติดเกาะในครั้งนี้นะคะเราจะทำให้มันยิ่งใหญ่ขึ้นเหมือนเกาะฝั่งนู้นเลย เราจะมาปลูกเกาะของเรานะคะให้มันใหญ่อลังการน่าอยู่เป็นเมือง เป็นชุมชน เป็นที่อยู่อาศัยใหม่ของเรานั่นเองค่ะ ลุย ก่อนที่จะเข้าไปเล่นนะคะ ฝากกดไลค์คลิปนี้ให้ฟังกันก่อนนะ เริ่มแรกนะทุกคนเราก็ต้องเอ่อเริ่มขุดหินก่อน อืมอืมอืมเฮ้ยมันก็ขุดไม่ยากนี่ว่า การทำเกาะมันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นป้าแล้วก็ตัดไม้อืมเกาะของเรานะส่วนใหญ่จะเป็นเอ่อไม้ไม้มะพร้าวนะทุกคนโอ้โหเพราะว่าเกาะของเรามีของแค่นี้ไงลุงลุงอะไรมาขายอ่ะอ๋อลุงเอาของมาขายเยอะเลยนะหรือลุงจะเอาของมาขายให้ลุงก็ได้นะไหนดูซิลุงมีขายข้าวโพดหรอห้าบาทหรอไม่มีเงินในระหว่างนี้นะเราก็ต้องขุดแล้วก็ทำเกาะไปเรื่อยๆนะสิ่งที่จะทำให้เราได้เนี่ยก็จะมีโซนต้นไม้สามกอตรงนี้ตอนนี้เพิ่มเป็นสี่ละเราก็ตัดไปเรื่อยๆแล้วก็เอามาวางอันนี้จะปลูกได้อะไรเพิ่มอ่ะฮึบ <gasps> โอ้ my god เรามีชั้นสองอ๋อตรงนี้ก็จะสามารถใส่ไม้ได้นะน้องอ๋อใส่ไม้ได้เนี่ยอุ๊ยต้นไม้อีกชนิดนึงคือดีขึ้นเหรออ่ะพี่ใส่ไม้ก่อนลองใส่ไม้ดูใส่ไม้แล้วเราเอาไม้มาวางอ๋อก็จะได้ต้นไม้เพิ่มขึ้นเข้าใจเรื่องละมาก่อนหน้านี้เนี่ยพี่ปังได้ทำการล็อกอินนะคะเข้ามารับของรายวันตรงนี้พี่ปังก็เลยได้เป็นส่วนของมะเขือเทศมาแทนแทนมะเขือเทศเอาวางไปเลยค่ะแถมเขาบอกว่ามันเป็น grow offline ด้วยนะทุกคนคือเราไม่อยู่จอมันก็จะโตให้เราด้วยเดี๋ยวนี้แมปนี้ก็จะเป็นประมาณนี้กันซะส่วนใหญ่โอเคเราเราทำการปลูกฝังต้นไม้เอาไว้นะคะให้มันเป็นไม้แบบไม้แท่งใหญ่ๆเอาล่ะทุกคนหลังจากที่เราแบบว่าปลูกสิ่งปลูกสร้างไปเรื่อยๆใช่ไหมก็ได้เป็นห้องอะไรสักอย่างเข้ามาค่ะเหมือนกับว่าเราจะสามารถจ้างพนักงานในเกาะของเราได้ไหนดูซิโหยี่สิบห้าเลยเหรอตอนนี้พี่แปดสิบห้าเนาะอ่ะพี่จ้างคนตัดไม้มาหนึ่ง แล้วก็จ้างคนตัดหินมาอีกหนึ่ง โอ้ยไม่มีเงิน จ้างได้แค่คนตัดไม้คนเดียวนะคะ ชื่อว่าสตีเฟน สตีเฟนนี่แข็งขันมาก สตีเฟนคือแบบทำงานนี่มันหยุด หล่อแข็งแรง smart โสด อ่ะ ไปทำต่อ คือสตีเฟนน่ะมันทำงานแข่งขันมันก็จริง แต่อะถามว่ามันได้ไหมคนเดียวมันไม่ได้ เพราะมันตัดไม้ไม่เร็วเท่าเรานะ เราคือแข็งแรงกว่าสุดๆ เราก็เลยต้องช่วยหน่อยนะคะทุกคน ช่วยนางนิดนึงนะ อ่ะ ไปสตีเวนต่อ ต่อไปเรื่อยๆ เรื่อยๆเลย <gasps> เอา my god เราสามารถซื้อของได้เหรอ ไม่เอาจะไปซื้อจ้า และถัดมานะคะเราก็สามารถที่จะสร้างเป็นเก้าอี้ให้กับเกาะของเราได้ สร้างเก้าอี้หนึ่งตัวเพื่อนำไปขาย โอเคได้ พี่จะลองสร้างดูนะคะ อ่า ปลูกเกาะเพิ่มค่ะ เฮ้ย อะไรอ่ะ อ๋อ ต้องซื้อ เฮ้ย ขอลองดิ ลองฟรีได้ไหม อุ้ย เฮ้ย มันดีนะเนี่ย อยากได้อ่ะ คือเราทุบทีเดียวแตกเลยนะคะ ราคา สี่ร้อย กว่าโรบัค ทุกคนว่ายังไง น่าไหม ดูดิ โอ้โห ทุบแบบครั้งละแป๊ะ ปูป้าแป๊ะ ถ้าทุกคนคิดว่าพี่ปางควรซื้อนะคะ พิมพ์ในคอมเมนต์ว่าซื้อ แต่ถ้าเกิดว่าคิดว่าไม่ควรซื้อ พิมพ์ว่าไม่ซื้อ คือตอนนี้เราเริ่มมีเงินเพิ่มขึ้นมาหน่อยหนึ่งแล้วนะคะทุกคน พี่ปางคิดว่าพี่ปางเนี่ยจะนำเงินไปจ้างพนักงานเพิ่มค่ะ เพราะว่าพนักงานของเราเนี่ยมันจะยังไม่พอใช่ไหม พนักงานคราฟของคราฟอะไรก็แพงก็ไม่มีเงิน มีแค่จ้างสองคนเท่านั้นแหละ สี่ร้อยห้าสิบ สามร้อยห้าสิบ ตอนนี้จ้างได้แค่สองคน เป็นพนักงานตัดกับพนักงานทุบนะคะ สตีเฟนแล้วก็จอชนะคะ เขาก็ทำงานกันอย่างขันแข็งค่ะ แต่ว่าก็ยังต้องหาทำนู่นทำนี่เองอยู่บ้างนะทุกคน
A few moments later.
ทุกคนมีผึ้งมาขายแล้ว นี่น้องผึ้ง น้องผึ้ง ซึ่งผึ้งเนี่ยเขามาในโหลแก้วไว้ทุกคน น่ารักมาก มันเหมือนแบบสีช็อกอะ ตลกอะเหมือนสีช็อก อะอะอะใส่ลงไปในนี้ อีใส่เข้าไปแล้วนะคะ เป็นหนึ่งทับห้า คือรังหนึ่งใส่ได้ห้าตัวหรอ ผึ้งบินออกมาแล้ว ก็จะเก็บน้ำผึ้งให้เรา ตอนนี้เลยไหม เก็บเลยไหม จะ จะยัง จะหรือยัง จะได้ไหม จะได้ตอนนี้ไหม แค่เกือบนะคะ ยังไม่เสร็จได้ สิบเปอร์เซ็นต์ เอาจริงๆมาทุกคนเกาะของเราอะใหญ่นะ แต่จน ทำไมอะเพราะเราเป็นแบบยัง ยังไม่มีอะไรส่งออกหรือส่งขายมากพอเท่าที่ควรละมั้ง เรายังจนอยู่เว้ย เอาจริงๆเราควรรวยได้แล้วนะ เพราะว่าเกาะเราใหญ่ละ แต่เรายังจน ทำไม งงมาก งงสุดๆ ได้แล้ว ฮึบ ออกมาเป็นตัวน้ำผึ้งแบบนี้ดูซิขายได้เท่าไหร่มันต้องได้แพงแน่ๆเลยอ่ะมันนานอะกว่ามันจะได้สักหนึ่งอ่ะขอดูหน่อยจ้าว่าน้ำผึ้งฉันเท่าไหร่หุยสี่สิบพอๆกับเก้าอี้พี่เลยอะแต่มันเลี้ยงได้หลายตัวถูกปะล่ะถ้ามันเลี้ยงได้หลายตัวแสดงว่าถ้าเกิดเรามีเยอะๆอย่างเช่นผึ้งสักร้อยตัวอ่ะตันสิบห้าแต่ซื้อมาสักร้อยตัวอย่างเงี้ยเราก็จะได้น้ำผึ้งที่เร็วขึ้นแรงขึ้นแป๊บเดียวได้อะไรแบบนี้ไงโอ้โหแพงมากอ่ะทุกคนหลังจากผ่านไปอีกสักระยะหนึ่งเนี่ยหมู่บ้านของเรานะคะก็มีต้นไม้ชนิดใหม่ค่ะนั่นก็คือต้นไผ่เป็นไผ่นะคะไผ่เงินไผ่งามเราก็เอาไผ่เนี่ยมาทำประโยชน์ภายในไร่ของเราเพิ่มได้นะคะอย่างนี้เลยเฮ้ยได้เป็นไม้ไผ่อะไม้ไผ่แท่งขึ้นมาเพิ่มนะทุกคนไม่ถือว่าแจ่มนะเนี่ยแต่ไผ่เนี้ยไม่มีคนงานสำหรับการเก็บไผ่โดยเฉพาะนะอาจจะต้องไปอัปเกรดเพิ่มหรือเปล่าไม่งั้นเราจะไม่มีคนงานเก็บไผ่แน่ๆเลยอะทุกคนเอาล่ะพี่ปานจะต้องทำการเสริมสร้างเกาะเข้าไปเพิ่มนะคะนี่เราก็ใส่ไม้ไผ่กับเงินลงไปตรงนี้ <gasps> แร่อะไรอะแร่เงินเหรอมันคือเงินจริงๆด้วยค่ะทุกคนมันคือเหล็กนะคะ iron นะคะทุกคนเราเอา iron ไปทำอะไรอะอุ๊ยแรงมากมี iron แล้วคือเกาะเราจะแข็งแกร่งขึ้นเหรอหลังจากที่เราเก็บเงินไปสักพักนึงเนี่ยเราก็เลยต้องเอาผลผลิตนะคะมาขายซึ่งผลผลิตจากต้นมะเขือเทศทองคำของพี่ปางเนี่ยมันออกลูกได้ดกมากทุกคนเพราะมันเป็นทองคำหมดเลยอ่ะฉะนั้นพี่ปางก็มาขายได้แล้วทุกอย่างเป็นทองคำหมดเลยนะคะแพงมากคือเป็นบ่อเงินบ่อทองของพี่เลยก็ว่าได้นะไอ้ต้นมะเขือเทศเนี้ยตอนนี้นะคะโดยภาพรวมเนี่ยฟาร์มของเราหรือเกาะของเราเนี่ยก็เริ่มพัฒนาขึ้นไปอีกระดับหนึ่งแล้วนะคะทุกคนมีการปลูกพืชปลูกผักเลี้ยงสัตว์แต่ยังไม่มีเลี้ยงพวกแบบสัตว์ตัวใหญ่ๆนะมีแค่เลี้ยงผึ้งนะคะแล้วก็มีการฟันไม้ไปเรื่อยๆตอนนี้เราก็สามารถกำหนดได้แล้วว่าจะให้สมชาติหรือใครเนี่ยไปตัดตรงไหนก็ได้แล้วนะคะเราสามารถกำหนดเขาได้เลยว่าเขาจะต้องไปขุดหินขุดแร่หรือจะไปขุดทองอย่างเดียวนะคะตอนนี้สิ่งที่เพิ่มเข้ามาในเกาะของเรานะคะทุกคนก็เป็นต้นไม้อีกชนิดหนึ่งนะคะนั่นก็คือต้นตะบองเพชรนั่นเองค่ะเขาเนี่ยก็เพิ่มเข้ามาให้เรานะทุกคนแล้วเราก็สามารถนำไปทำสิ่งปลูกสร้างอื่นๆได้ค่ะแต่ว่าพี่ปายังทำเหล็กได้ไม่มากพอนะทุกคนเราขออนุญาตวิ่งขึ้นไปเก็บเหล็กอีกสักนิดนึงนะคะเพื่อที่จะเอาไปตรงต้นตะบองเพชรต่อดูซิว่าเขาจะต่อไปทางไหนได้เพิ่มฮึบเฮ้ยมีร้านน้ำยาเข้ามาเขาบอกว่าใช้แอปเปิลสองกับกระบองเพชรอีกสิบร้อยห้าสิบก็จะได้เป็นน้ำยาแห่งความแข็งแกร่งซึ่งเราไม่มีเลยสักอย่างแต่ไม่เป็นไรเราค่อยๆหาไปได้ไหนดูปืดเข้าไป ได้ไหมจ๊ะ ได้ ได้ฟาร์มตะบองเพชรเพิ่มเข้ามาอีกนะคะ จะบอกว่ารอบเกาะของเราเนี่ยจริงๆแล้วมันน่าจะไปได้อีกเยอะเลยนะทุกคน อีกแค่ ตี โอ้โห ลงมาก็จะเป็นอีกท่าเรือหนึ่งนะคะ เฮ้ย เขามีไปเยอะนะเนี่ย เราจะไปกันสุดได้ไงอะ ไปไม่สุดเลยนะ เพราะว่าเกาะของเราจะใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆขึ้นไปอีก เรื่อยๆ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 เลยอะทุกคน เอาล่ะทุกคนงั้นวันนี้เราจะพักเกาะของเราไว้เท่านี้นะคะ เราก็มีผลผลิตเพิ่มขึ้นมาเยอะมากๆเลยนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครอยากจะดูต่อนะ พิมพ์คอมเมนต์มาให้หน่อยนะ เราจะได้มาต่อกันว่า เอ้ย เกาะของเราพัฒนาไปได้ถึงเท่าไหนนะคะ และเพื่อนๆอ่ะ คิดว่ามันจะไปสุดอยู่ตรงไหน อาจจะมีวัวเพิ่มไหมหรือจะมีอะไรเพิ่มเข้ามายังไงอย่าลืมคอมเมนต์มาใต้ล่างคลิปนี้กันด้วยนะคะ ใครที่ชอบคลิปแบบนี้เนี่ยก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่องของ soomnyvivii และที่สำคัญนะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้พี่ปางคงต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย เดี๋ยวเรามาต่อกัน part สองนะทุกคน